สวัสดีเยาวรุ่น ไปไหนมาเนี่ย ไปไหนมา เอาไปคลอดลูกมาเหรอ ลูกอยู่ไหนแล้วเนี่ยฮะ ลูกอยู่ไหน ลูกอยู่ไหนบอกก่อน ลูกอยู่ไหนอ่ะฮะลูกหนูอยู่ไหน ลูกอยู่ไหน นี่น้องผีไปคลอดลูกมานะครับ แต่ไม่รู้ลูกนางอยู่ไหนนะครับ เอาลูกมาให้พี่ดูก่อนเร็ว ไปเร็วเยาวรุ่น เยาวรุ่นลูกอยู่ไหน ดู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 บิ๊กขี้เกียจอีกมึง คลอดลูกคลอดเต้าเสร็จลูกไปไหนไม่รู้ หมูหมูกัดมันเลย ไปเอาลูกไว้ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไม่เอา กลัวเหรอ อืม อ๋อกลัว สวัสดีหมูหมู หมูหมูออกมาเล่นกับน้องเร็ว ไม่เอา เหมียวบอกไม่เอาไปแล้ว นางไปคลอดลูกมานะครับแต่ลูกนางไม่รู้อยู่ไหน โอเคครับผม ช่วงนี้เครียดๆนะครับก็คุยกับแมวกับหมาไปนะครับ โมโม่